ค่ะมื้อนี้นะคะมาร่วมรถเจ็ดที่นั่งให้เลยนะคะลูกค้าเนาะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์แคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะรถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะร่วมเจ้า Fortuner เลยนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุก สีดำนะคะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพสวยๆเลยปี สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ เดี๋ยวมาเมืองเจ้าตัวสีขาวมุกกันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวสีขาวมุกนะคะ เป็นรถ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี นะคะ เออ รถสภาพสวยๆเลยขับสี่เนาะ แต่เป็นรถปี สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าเนาะ ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลยลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้สีขาวมุกนะคะ ตอบโจทย์เลยเจ้าตัวนี้ปีอ่าไม่ไม่หน่อยเลยค่ะ ได้ปี สิบเจ็ด เนาะ ปีใหม่ไม่หน่อยเลย เดี๋ยวมาเมืองด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ รถสภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้าไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สีเดิมสีแท้แน่นอนจากโรงงานช่องลมนะคะบ่หักเด้อค่ะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ สภาพเงาๆงามๆเลยนะคะ ไฟนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะไฟตัดหมอกกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวมาเมืองยางกันนะคะ ยางนะคะ สภาพสวยๆเลยแน่นๆหนาๆเลยนะคะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ได้เป็นแม็ก two-tone นะคะ ลูกค้าเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะคะ สภาพสวยๆเลย ซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน บันไดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาเมืองด้านในนะคะ ก่อนเมืองด้านในนะคะ เมืองกระจกก่อนเลยค่ะ กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เห็นบ่นี่เลยค่ะเบ้าซับประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาเมืองด้านในบัดนี้ ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเบาะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะ เป็นเบาะหนัง ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่เลยสภาพสวยๆเลยแล้วก็เกสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้า เกสามารถเปิดได้นะคะเบาะสภาพสวยบ่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสวยๆเลย อ่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวสิสตาร์ทรถให้เบิ่งเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ อ่ะเบิ่งกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอขึ้นรถก่อน อืมเลขไมล์นะคะ ไมล์หน่อยๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะเป็นรถปีสิบเจ็ดก็ยังปีใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ รถนะคะ สภาพสวยๆไม่เดิมไม่แท้แน่นอน ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามกิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ คอนโซลนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย คอนโซลกลางมีหน้าจอได้เป็นแอร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีแนววางแก้วน้ำสองแก้วนะคะ ตรงนี้เนาะเป็นแนววางแก้วน้ำนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นเพดานรถนะคะ สวยสมบูรณ์แบบเลยบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ เกียร์สามารถเปิดได้นะคะ ไฟเปิดได้ทุกอย่างเปิดได้นะคะ สภาพสวยๆคุณภาพเกรด เอ เลยนะคะ รถเนาะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรมาหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะ โทรมาเลยเด้อ เดี๋ยวมาเมืองโครงสร้างค่ะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ โครงสร้างนะคะ เดิมๆแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่มีริ้วรอย หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ รถสภาพสวยๆเลย โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ หัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขนี่ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเบาะตัวนี้นะคะเพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ยเบาะตัวนี้นะคะมีอ่าตำหนิแน่นิดนึงนะคะ ขาดแน่นิดนึงเนาะเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้นะคะแล้วก็บ่มีปัญหาในการใช้งานนะคะ ลูกค้าอ่า เดี๋ยวมาเมืองด้านหลังกันก่อนเลยนะคะเบาะด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มือนี้ไปไวๆเลยนะคะ มาเมืองสามสูเออสามสีเนาะมาเมืองสามสีเลยนะคะ นี่ค่ะเบาะสภาพสวยๆเลยมื้อนี้รวมเจ้า Fortuner ให้พ่อแม่พี่น้องเลยมาเลือกเอาเลยนะคะ อันนี้สามารถอ่าวางแก้วนงแก้วน้ำได้เด้อค่ะนี่ มีแนววางแก้วน้ำรถสภาพสวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนเนาะค่ะ อยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ รถอยากได้รถไปใช้งานนะคะกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่เนาะเจ้าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนรถเจ็ดที่นั่งรถสวยๆเลยนะคะ นี่เห็นบ่สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าโทรมาหาเซลแคทเลยเด้อลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่เด้อข่อยมีไฟแนนซ์แลนไปเซ็นเอกสารให้เลยบ่ต้องห่วงนะคะอ่ะมันคือว่าเปิดให้ล่ะอ่าเปิดแล้วค่ะพอดีอันเซลกดผิดนะคะอ่าตัวนี้นะคะได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นระบบไฟฟ้านะคะเดี๋ยวมาเมืองโครงสร้างค่ะโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆรถบ่มีส้นหนักหรือว่าจมน้ำเค็มพลิกคว่ำใด ๆนะคะ รถผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หัวน็อตค่ะโครงสร้างนะคะ สีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเห็นบ่สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ หัวน็อตเนาะหัวน็อตเดิมๆเลยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มใดๆบ่มีแน่นอนนะคะ นี่เลยรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อ่าลูกค้าท่านใดเนาะสนใจอยากออกรถโทรมาหาข่อยโลดเด้อข่อยพร้อมสิซอยเหลือลูกค้านะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองดอกยางค่ะ ดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลยลูกค้า แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone ปาดเงาสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้า แม็กขอบ สิบแปด ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนบันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ลูกค้าท่านไหน อ่า อยากมาเมืองรถนะคะ มาเมืองได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่านะคะเมืองเลยค่ะ แผงประตูสภาพสวยๆเลย รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าการันตี warranty เลยว่ารถคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะ รถสวยๆแบบนี้แผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยได้เป็นบล็อกปรับไฟฟ้านะคะ อืม สภาพสวยสมบูรณ์แบบเกจสามารถเปิดได้นะคะ เดี๋ยวมาเมือง มาเมืองเจ้าตัวสีขาวเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองอีกรอบหนึ่งนะคะ ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เป็นรถปีสิบเจ็ดนะคะ ไมล์น้อยๆเลย ไมล์อยู่ที่แสนสี่เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้ามัก รถสีขาวนะคะ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งรถสีขาวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ สองจุดแปด วี ขับ สี่เลยนะคะ เจ้าสีขาวเนาะ เกียร์ออโต้สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาเมืองเจ้าตัวสีดำกันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวสีละ สีดำนะคะ เป็น Toyota Fortuner สองจุด อ่ะ สองจุดแปด วี คือกันนะคะ สองจุดแปด วี ขับสองนะคะ เจ้าสีดำสภาพสวยๆเลย ราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันนะคะ เป็นรถปีสิบแปดนะคะ สวยๆเลย ไมล์อยู่ที่แสนห้าเท่านั้นนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวมาเมืองไฟด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าไฟด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ หลอดไฟโปรเจคเตอร์เงาๆงามๆเลย ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ สีดำสีฉ่ำๆเลย เนี่ยค่ะบ่ว่าสิเป็นช่องลมนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมแท้จากโรงงานเลย สภาพสวยๆเลยนะคะ เงากริบๆเลย ไฟค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่แตกบ่หักบ่มีสะเก็ดหินนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้าเงาๆงามๆเลย ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สีเดิมสีแท้แน่นอนจากโรงงาน สีดำสีสม่ำเสมอสีฉ่ำๆเลยนะคะ ลูกค้า ดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาคือกันเด้อค่ะ ได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สภาพสวยๆเลยซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆเลยบันไดนะคะ สภาพสวยแน่นๆหนาๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ พอดีเอา ไฟเลี้ยวไปซ่อมนะคะ ลูกค้าเนาะเดี๋ยวสิมาติดตั้งให้นะคะบ่ต้องห่วงเลย พอดีอันตัวไฟเลี้ยวมันมีปัญหานะคะ พอดีเอาไปซ่อมอยู่บ่ทันได้เปลี่ยนมาสั่งมาอยู่ อ่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวสิเก็บรายละเอียดให้เด้อแต่ว่าสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาเมืองเบาจับประตูค่ะ เบ้าจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ กระจกเดิมๆเลยนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเนี่ยค่ะ กระจก อ่าเดี๋ยวมาเมืองด้านในกันก่อนนะคะ ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพสวยๆเลยเบาะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะเบาะบ่ช้ำได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เนี่ยเลยค่ะ แกสามารถเปิดได้นะคะ แกก็สวยสมบูรณ์แบบเลยเห็นบ่ เบาะกับบ่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะ ลูกค้า ไม่เดิมไม่แท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะ เสียงเงียบๆเลยนะคะห้องนิ่มๆเลย อ่า ไมล์นะคะ สภาพสวยๆเลย ไมล์บ่มีตัดต่อก่อไมล์นะคะ ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปดกิโล ไมล์เดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าคอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยๆเลยบ่มีคราบเหลืองเลยนะคะ หน้าจอนี่ค่ะ คอนโซลกลางมีหน้าจงหน้าจอสภาพสวยสมบูรณ์แบบ อ่า แล้วก็เป็นแอร์ แอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้เนาะ สไอแสงมันสะท้อนในนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแนววางแก้วน้ำ อ่า แล้วก็ได้เป็น เกียร์ออโต้เด้อนี่หัวเกียร์งามๆเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่เจ้าตัวนี้นะคะขับสองนะคะ สองจุดแปด วี ขับสองราคาตั้งขายอยู่เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท รถสีดำรถปีสิบแปดนะคะ ลูกค้ารถสวยๆเลย เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ แผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองด้านหลังกันก่อนนะคะ ด้านหลังนะคะเบาะสภาพสวยๆเลย มาเมืองมาเมือง สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้สีดำเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์เลย เจ้ารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไว้แคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลย เห็นบ่สีเดิมนะคะ สีสม่ำเสมอเลยนะคะ สีดำสีสวยๆสีฉ่ำๆเลย นี่ค่ะ ล้อสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างนะคะ สภาพสวยๆเลย แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ อ่ะมาเมืองไฟค่ะ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยๆเงาๆงามๆบ่แตกบ่หักเลยนะคะโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเนาะบ่ว่าสิเป็นโลโก้นะคะ อ่ะเดี๋ยวสิเปิด เปิดด้านหลังสักครู่นะคะ อันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กด เปิดอัตโนมัติเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตค่ะสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย มีอารมณ์อะไรอัน นี่ อะไรตรงที่มากับรถเนี่ยมีครบหมดซุอย่างนะคะ ลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะ สภาพสวยๆเลยบ่ว่าสิเป็นเพดานนะคะ เพดานรถก็สวยๆ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ รถสวยแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ โทรมาหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ อ่า สักครู่นะคะ อ่า ให้เพื่อนปิดก่อน รถสภาพจะสวยแบบนี้นะคะ รถปี สิบแปด นะคะ สองจุดแปด วี นะคะครับสองเนาะสภาพสวยเลยเดี๋ยวมาเมือง เนี่ยค่ะ ลูกค้าอะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลย สภาพสวยๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลย บันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบ มาเมืองแผงประตูค่ะ แผงประตูนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะโครงสร้างสวยๆเลย อ่ะ มาแบบว่ารีวิวแบบบุบวับบุบวับให้มันให้ให้ลูกค้ามึงแบบว่าถูกสีเลยนะคะเจ้า Fortuner เนาะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะสวยงามมากเลยนะคะเบาะบ่ช้ำบ่มีคราบเหลือง รถสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งเนาะอยากได้สีดำเจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าเลย ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเป็นรถปีสิบแปดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์และเปอร์เซ็นต์เอกสารให้ลูกค้าเด้อบ่ต้องห่วงแล้วจองต่อมานะคะเฮามาเมืองเจ้าสีบรอนซ์เงินกันก่อนเลยนะคะ เจ้าสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นรถปีสิบแปดนะคะ ลูกค้าเนาะเป็นรถปีสิบแปดนะคะอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ วี นะคะขับสองนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวมึงก่อนเลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ลูกค้า ด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเลย ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะมึงเลย นี่เงาเงางามบ่แตกบ่หักไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะสองลมนะคะบ่แตกบ่หัก สีสวยสีสม่ำเสมอนะคะมึงเลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานบ่หักบ่คดเด้อค่ะ สภาพสวยเลย ไฟนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองสภาพสวยบ่มีสะเก็ดหงสะเก็ดหิน ไฟตัดหมอกสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบ สีสม่ำเสมอเลยนะคะ สีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานบ่มีกักสีใด ๆ นะคะ ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดอกยางนะคะเน้นๆหนาๆเลยนะคะได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ แม็กทูโทนปัดเงาคือกันเด้อค่ะลูกค้า ดอกยางนะคะเน้นๆหนาๆเลยเห็นบ่คะดอกยางแน่นๆหนาๆเลย สามารถใช้งานได้อีกโดนนะคะลูกค้า ซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มนะคะ บันไดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบแน่นๆหนาๆเลย มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะฮะเดี๋ยวมาเมืองค่ะเบ้าจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน กระจกนะคะลูกค้า กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ มีโลโก้โตโยต้งโตโยต้าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเบาะค่ะเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะบ่มีขาดบ่มีคราบเหลืองเบาะบ่ช้ำนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สภาพสวยๆเลย เกียร์สามารถเปิดได้นะคะลูกค้าเกียร์สามารถเปิดได้นะคะอ่ะเบาะนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะคะ อ่า คอนโซลนะคะ สภาพสวยๆเลยเด้อสิขึ้นรถสตาร์ทรถให้ฟังนะคะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นรถปีสิบแปดนะคะ ราคาตั้งขายอยู่เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ Fortuner สวยๆแบบนี้เลย ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไมล์หน่อยๆเลย คอนโซลนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่มีคราบเหลืองนะคะอู้แอร์เย็นแฮงนะคะ ลูกค้าหน้าจอนะคะ นี่เลยสภาพสวยๆเลยนะคะโอ้แสงเข้าค่ะ อ่า มีหน้าจงหน้าจอนะคะ ลูกค้าแอร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ออโต้งามๆแบบนี้เลย มีแนววางแก้วนงแก้วน้ำสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะหัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตแผงประตูนะคะ แผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยรถบ่มีย้อมแมวหรือว่าตัดต่อยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องบ่มีนะคะ เครื่องเดิมเครื่องแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรมาหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะโครงสร้างนะคะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน แผงประตูบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ อ่าดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยบ่ว่าสิเป็นโลโก้ Fortuner บ่ว่าสิเป็นโลโก้ของ Toyota เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้สีบรอนซ์เงิน หรือว่ากำลังมองหาสีบรอนซ์เงินอยู่ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะโอ้ขออภัยหลายๆเนาะค่ะป้ายตก อ่า นี่เลยค่ะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะรถบ่มีส้นหนักอ่าส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำขอจมน้ำเค็มบ่มีแน่นอนนะคะรถผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่การันตีว่ารันตีเลยนะคะ ว่ารถสวยรถเดิมแน่นอน ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ นี่เลยค่ะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะมื้อนี้แนะนำเลยนะคะสามสีลูกค้าอยากได้สีใดมาตัดสินใจเอาเลยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะคะ ลูกค้าเนาะ อ่ะ ใส่สัมภาระสิ่งของได้เด้อรถเจ็ดที่นั่งก็เลยเนาะพับบงพับเบาะขึ้นเอาเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเปิดระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเปิดระบบไฟฟ้านะคะรถสวยๆแบบนี้เลย หากบ่ว่าสิเป็นสีดำสีขาว สีบรอนซ์เงินลูกค้ามาเลือกเอาเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ มีกล่องมองลงมองหลังกล่องถอยหลังนะคะ สภาพสวยๆหมดเลยนะคะค่ะท่านใดนะคะ อยากได้รถไปใช้งานมาเลยโทรหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าแม่สภาพสวยๆเลย ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะมึงเลยค่ะสุ่มหล่อทุกสุ่มนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน บันไดนะคะแน่นๆหนาๆสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย โครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ อยู่ละแวกใกล้ๆอยากมาลองขับเมืองมาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้านะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะหรือว่ามาบ่ถือโทรหาเซลแคทได้เลย ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าเมืองค่ะแผงประตูสภาพสวยๆเลย ได้เป็นหม้อปลาไฟฟ้าสวยๆแบบนี้เลยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หนานะคะ สภาพสวยๆเบาะสวยๆเลย อ่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้สีบรอนซ์เงินนะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ ไม่หน่อยๆเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้สีใดมาเลือกเอาเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินปีสิบแปดนะคะ สีดำนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเป็นรถปีสิบแปดคือกันนะคะ เจ้าสีขาวนะคะ ราคาเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เป็นรถปีสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาเมืองของเครื่องเจ้าตัวสีขาวเลยนะคะ ไปจ้า มาเมืองของเครื่องเจ้าตัวสีขาวเลยนะคะ รถปีสิบเจ็ดนะคะ สภาพที่สวยเลยนะคะ ก่อนเมืองของเครื่องนะคะ เมืองมุมกว้างกันไปก่อนเลยนะคะ เปิดฝากระโปรงบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าตัวสีขาว เจ้าตัวสีดำ เจ้าตัวสีบรอนซ์เงิน รถเจ็ดที่นั่งตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะคะ ประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลย ดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาทไปเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อนสี่ปีเนาะ ถ้าดอกเบี้ยเจ็ดปีนะคะ ที่ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาเมืองของเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะเดิมๆเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะ ดำๆเงาๆงามๆเลยนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง ห้องเครื่องนะคะแห้งๆเลยนะคะบ่มีคราบน้ำมันเลยนะคะ การมาร์กทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพสวยๆเลย เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า รถสภาพสวยๆเลยนะคะ รถบ่มีชนหนักจมน้ำของน้ำเค็มบ่มีแน่นอนนะคะ รถผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวเพจนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่ว่าสิเป็นสติกเกอร์มอกนะคะนี่เลยค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ บ่มีคราบน้ำมันนะคะห้องเครื่องแห้งๆเลย มาเบิ่งหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนี่เลยค่ะบ่ว่าสิเป็นจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมแท้แน่นอนเลย สติกเกอร์นะคะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตยึดฝากระโปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเนาะ อยากได้สีขาวเจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ต่อมานะคะ มาเบิ่งห้องเครื่องเจ้าตัวสีดำเลยนะคะ เจ้าตัวสีดำสวยๆเลยนะคะ เป็นรถปี สิบแปด นะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะเงาๆงามๆเลยบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย อ่ะห้องเครื่องนะคะแห้งๆเลยบ่มีคราบน้ำมันนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบน้ำมันเลยห้องเครื่องแห้งๆค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขคานนะคะบ่คดบ่หักบ่งอนะคะรถสภาพสวยๆเลยรถจอดไว้นะคะก็สิมีฝุ่นแหน่นิดนึงนะคะอันนี้บ่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะคะรถสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะห้องเครื่องนะคะ นี่หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ การมาร์กทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอน จากโรงงานเลยนะคะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มบ่มีแน่นอน ตัวเพจนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นสติกเกอร์มอกนะคะ ยังอยู่ครบอยู่เด้อ เนี่ยค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลย ฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานบ่ว่าสิเป็นสติกเกอร์นะคะก็เดิมๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หัวน็อตนะคะบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะบ่ว่าสิเป็นจุดเมคอาร์ตนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลือง อ่ะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มักสีดำนะคะ อยากได้เจ้า Fortuner สีดำนะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน รถปี สิบแปด นะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งห้องเครื่องเจ้าตัวสีบรอนซ์เงินกันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวสีบรอนซ์เงินนะคะห้องเครื่องสภาพสวยคือกันนะคะมองเลยค่ะ เป็นรถปี สิบแปด เนาะ อ่ะฝาครอบเครื่องนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้ามึงเลยบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยงามๆเงาๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะฝาครอบเครื่องดำเลยนะคะ อ่ะห้องเครื่องนะคะแห้งๆเลยนะคะ เดิมๆแห้งๆเลยบ่มีคราบน้ำหมอกน้ำมันนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะรถสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะรถบ่มีชนหนักจมน้ำของน้ำเค็มตัดต่อ เปลี่ยนโครงเปลี่ยนเครื่องบ่มีแน่นอนนะคะการันตี warranty เลยว่าเป็นรถคุณภาพเกรด เอ แน่นอน มาเมืองค่ะ หัวน็อตทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ อ่ะตัวเพจนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สติกเกอร์มอกกทุกอย่างครบหมดนะคะลูกค้ารถสภาพสวยๆเลยนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาลองขับรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่ะเนาะหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงนะคะ สวยสมบูรณ์แบบเลย เดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าจุดเม็ดอาร์ตนะคะนี่เลย จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสติกเกอร์ก็เดิมๆจากโรงงานเลยรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจุ่มน้ำของน้ำเค็มกับสีบ่มีนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนแผ่นกันความร้อนสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้สีบรอนซ์เงินหรือว่ากำลังมองหาสีบรอนซ์เงินนะคะเจ้า Fortuner ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะ อ่ารถสวยๆเลย เดี๋ยวนะคะ ผู้ใดเนาะสนใจโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์แลนเปอร์เซ็นต์เอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเนาะแล้วก็มีรถสไลด์ส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลยคือกันนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเรื่องผ่านอนุมัติผ่านลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองแคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกค้าท่านไหนอยากได้รถไว้ใช้งาน หรือกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่โทรหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ ลูกค้าเนาะมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอ่าแล้วก็ เอฟ ซี ทาง YouTube นะคะแล้วก็ อ่าพี่ๆทาง YouTube เนาะที่ได้รับชมคลิปของเซลแคทนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยณตรงนี้นะคะ อ่ะก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝากไว้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทในเด้อเป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อค่ะเด้อ มีอหยังโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า แต่ว่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทได้เด้อมื้อนี้นะคะเซลแคทเสียงอีสานก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ